สวัสดีค่ะ เด็กๆมาเจอกับครูอ้ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูอ้อจะพาเด็กๆไปนับจำนวนเลขเหมือนเดิมนะคะ แต่วันนั้นเราสัญญากันว่าเราจะนับจำนวนเลขเท่าไหร่นะคะ ใช่แล้วนะคะ ตามสัญญาวันนี้เราจะมานับเลขหกถึงสิบนะคะ ไปพร้อมกับจำนวนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะครูอ้อเตรียมรูปสวยๆมาให้เด็กๆนะคะ ว่ามีรูปอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ตั้งใจฟังครูอ้อด้วยนะคะ ว่าวันนี้ครูอ้อจะพาเด็กๆไปนับเลขนะคะ อ้าว ถ้าพร้อมกันแล้วไปเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปนับจำนวนหกกันนะคะ ช่วยคุณครูอ้อนับจำนวนดังๆเลยนะคะ พร้อมแล้ว ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ค่ะ ต่อไปนะคะ เลขเจ็ดนะคะ พร้อมนับจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สุดยอด ต่อไปเลขอะไรเอ่ยเด็กๆ ใช่แล้วต่อไปเลขแปดนะคะ นับจำนวนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก่งมากค่ะ ต่อจากเลขแปดคือเลข เก้า นั่นเองนะคะ นับจำนวนละนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สุดยอด ต่อไปสิบค่ะ นับจำนวนนะคะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ
เก่งทุกคนเลยนะคะ เอาล่ะวันนี้นะคะครูอ้อนะคะก็ฝากการนับจำนวนเลขให้กับเด็กๆไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย